เพิ่นตัดเองเพิ่นก็เลยคาเงี่ยงไว้เดะ อือฮึ
ตัดบ่ได้เว้ยเนาะ
บ่ บ่แม่นดอก เราบ่รู้ว่ามันเป็นเล็บขบไงป้า
อ๋อเหรอ
เราก็เลยคาไว้
ถ้าไว้มันขึ้นมาก็ตัดได้แค่นั้นแหละ
อืม ขนาด ขนาดถาม ถามว่าปวดบ่ อั่น ก็ อั่น จั่งไอ้นั่นแหม เคลียร์แล้วจั่งซีดนะ บ่รู้ว่าเล็บขบบ่ขบ
เอาเนาะ
<laughs> บ่ บ่แม่นความที่เราบ่เคย อั่น
บ่เคย
นี่จักเทื่อไง
บ่เคย เคยเฮ็ดนำเจ้าหลายปีแล้วตั้งแต่มีข้างนี่แหละมันเป็นน่ะ
จ้า เนี่ยเบิ่งมันม้วนลง
อืม
พอเคลียร์มันซีดเลยแม่นบ่ มันจั่งค่ะ
อืม
เคลียร์ ดูดิ มันม้วนลงไปในเนื้อ
อือ
เนี่ยมันจึงได้ปวด เบาเลยแม่นบ่บัดนี้
อืม
เบิ่งมันแทงลงไป โบเลย อะ
พี่ก็นึกว่ามันตีนมันชา แช่แต่น้ำอุ่นซุมื้อซุมื้อคือเป็นหยัง
ที่ไหนได้เจ้าของเล็บ เล็บจิก เล็บขบจนชาตีนชาแม่นบ่
เออ ข้างนี้ข้างซ้ายนี่แฮ่งคัก ว่าแต่ตีนกูเป็นหยังคือชาแท้วะ
เล็บ เล็บขบจนตีนชา โอเคแล้วเนาะป้าเนาะ
ต้องหา
จ้ะ โอเค